แม้เรื่องโดราเอมอนจะผ่านไปนานกี่ปี ในที่สุดหนุ่มน้อยคนนี้ก็ได้เลื่อนขั้นจากป สี่ ขึ้นป ห้า และคนแรกที่หนุ่มคนนี้มักจะเรียกหาหลังจากดวงตกมาหนักหน่วงก็คือ โนบิโนบิตะหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าโนบิตะเป็นลูกชายแสนซนคนเดียวของโนบิโนบิสเกะกับโนบิทามาโกะและเป็นทวดของโนบิเซวาชิ character ของพี่โนบิตะจะเป็นคนที่ไม่เอาไหนนิสัยเกียจคร้านการบ้านไม่สนใจจะทำอะไรก็พึ่งพาแต่ของวิเศษเรียนไม่เก่งศูนย์คะแนนคือเพื่อนสนิทชีวิตนี้ได้ร้อยคะแนนไม่กี่ครั้งไปโรงเรียนสายทุกทีมีร่างกายอ่อนแอเพื่อนรังแกแทบทุกวันแต่กลับกันเป็นคนที่มีจิตใจดีรักเพื่อนพ้องและเป็นมิตรกับสัตว์ทุกชนิดตั้งแต่สุนัขยันเพื่อนรักไดโนเสาร์เป็นสุดยอดปรมาจารย์แห่งการนอนกลางวันแถมหลับเร็วจนทุบสถิติโลกเป็นมือปืนระดับเทพทู ห้าสิบต่อหนึ่ง ที่ยิงหมดไม่สนลูกใครเป็นอัจฉริยะแห่งการพันด้ายจนมืออาชีพยังอยากจะได้ตัวแถมยังเก่งจินตนาการและการคิดนอกกรอบมากจนมีอยู่หลายครั้งที่พี่โนบิตะเนี่ยสามารถช่วยเหลือเพื่อนๆให้รอดพ้นจากอันตรายมาได้เพราะสิ่งนี้นั่นเอง